นั่งรถบัสไปมันจะถูกใช่ไหมเบียร์
ใช่
60 กว่าลิงใช่ไหม
60 ไม่ครับ บาท
บาทแล้วเหรอ
บาทครับเพราะ
ข้ามมาแล้วเราอยู่สิงคโปร์แล้วนะ
ใช่
ฮะตอนนี้อยู่สิงคโปร์แล้ว
ตอนนี้เราสิงคโปร์แล้วลูก
แต่ว่ายังไม่ได้ข้าม
ฮะ
แต่ยังไม่ได้นั่นไง
ก็คือเราต้องไป
เราอยู่ชายแดน
เข้า immigration ก่อนลูก
ชายแดนสิงคโปร์
ใช่ตอนนี้อยู่ชายแดนสิงคโปร์ครับ
ถูกปะไวอ่ะ
ใช่แล้ว จะบอกว่าโชคดีมากครับ
เขาอ่ะเห็นว่าเราอ่ะมาครั้งแรกใช่ไหม
จิ๊บก็
แล้วเขาก็หุยมีแต่เรื่องแบบ ตื่นเต้นน่ะ วันนี้ตื่นเต้นทุกอย่าง เพื่อทำใบนี้มาให้ free travel เพราะว่ามันเป็นรอบสุดท้าย
วันนี้เราจะไปไหนอ่ะ
เราจะไปสิงคโปร์กันครับวันนี้
หรอ
ใช่ โดยการที่เราจะขับรถเข้าสิงคโปร์
ขับรถได้หรือเปล่ายังไม่รู้
ก็ขับรถไปด่านก่อนนะแน่นอน เดี๋ยวเราไปรีวิวกันบนรถอีกทีแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะได้เปล่า
ถ้าไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ก็นั่งรถบัสเข้า
ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ขึ้นเครื่องบินไปเลยสิครับ
เครื่องบินเหรอ
แก้ปัญหาด้วยเงิน
นี่
สรุปเงินหมดกระเป๋า
เงินใคร
เงินพ่อกับแม่
เงิน
ข้างหน้าแล้วแสงสว่างแล้วมึงชีวิตมีแสงสว่างแล้ว
เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วนะคะ
ของแท้
เดี๋ยวกลับกล้องไปดูดิ
นี่กำลังไปก็คือ ไปยะโฮบารูนะคะ มันเป็นเมืองที่ติดชายแดนสิงคโปร์
เปิดได้ก้อนดูดิ
โอ้โหแสง
เปิดได้ครับ
อยากไปอุโมงค์ต่อ
ไม่ต่อแล้วลูกเรากลัวหลง เออถูกว่ะ
ถูกปะ
ถูกแล้ว
เยส
มาได้
ทางไปยะโฮบารู
ตอนนี้ทำการบ้านมาคือถ้าตื่นตี
มารีวิวให้ดู
5เนี่ยนั่งรถบัสไปมันจะถูกใช่ไหมเบียร์
ใช่
60 กว่าลิงใช่ไหม
60 ไม่ครับ บาท
บาทแล้วเหรอ
บาทครับเพราะ
เอาเหรอเออใช่
เราจองผ่านแอปปุ๊บ
แอปคลุกนะคะ
ถูกสุดจะ62 บาทแต่ว่าตี 4
ดีสิ
ไม่น่าตื่น น่าจะของนี้อยู่
ตื่นสิ
ตื่นสิทำไมเราจะไม่ตื่น
คนตื่นเช้าอย่างพวกเรา
รอเมื่อเช้าก็ตื่นเช้านะเมื่อเช้าอ่ะ
ภาษาไทยอ่อน
นี่ไงเห็นป้ายยะโฮบารูแล้ว
2 hours later.
ก็ออกมาจาก มาเลแล้วนะครับเรากำลังจะไปสิงคโปร์กันต่อเนาะ
ใช่ไปช็อป คือมันเป็นชายแดนเชื่อมต่อกันเนาะแถวโซนยะโฮบารู
ใช่ อ่า
ก็ เรามาทางรถบัสกัน
ใช่
มันก็เลยจะต้องแวะจากรถบัสแล้วเขาก็จะลงมาจองพาสปอร์ตกันแล้วก็
เหมือนจะฝั่งนี้ปะ
ไปขึ้นบัสอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนจะฝั่งนี้ปะ ข้ามมาแล้วเราอยู่สิงคโปร์แล้วนะ
ใช่
ฮะตอนนี้อยู่สิงคโปร์แล้ว
ตอนนี้เราสิงคโปร์แล้วลูก
แต่ว่ายังไม่ได้ข้าม
ฮะ
แต่ยังไม่ได้นั่นไง
ก็คือเราต้องไป
เราอยู่ชายแดน
เข้า immigration ก่อน
ชายแดนสิงคโปร์
ใช่ตอนนี้อยู่ชายแดนสิงคโปร์ครับ
ถูกปะไวอ่ะ
ใช่แล้ว ไวไหมตอนนี้เราอยู่บนรถบัสแล้ว
ฉันจะโทรหา
นะคะ
ครับเรากำลังจะเดินทางไปไหนณิชา
ไปไชน่าทาวน์
ไม่แน่ใจอ่ะไปสิงคโปร์นะครับ
สิงคโปร์ค่ะ
กว่าที่จะรู้ว่าบัสขึ้นยังไงก็คือหมดไปแล้ววันหนึ่งนะคะตอนนี้สี่ทุ่ม
หมดไปแล้วหนึ่ง นะ
สี่ทุ่มมาเลยแล้วนะ
เราซื้อไป ถ้าไปไชน่าทาวน์มันแค่1 ชั่วโมงเองถ้าเราขับรถไปเอง
อ๋อ
แต่นั่งบัสประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
นี่เราเสียค่ารถเท่าไหร่
5 ลิง
5 ริงกิต
5 ลิงก็ประมาณ50 บาท
50 บาท
ก็มัน4ลิงบวก1ตรงนั้นใช่ป่ะทำไมแถบตรงนั้นทำไมถึงต้องเสียตังค์วะ
ค่าออกจากเมืองเขา <laughs> 1 ลิงไง
แล้วเดี๋ยวไปเจอจุด checkpoint อีกก็คือไม่รู้วันนี้ได้นอนกี่โมงเลยอะ
จะบอกว่าโชคดีมากครับ
เขาอ่ะเห็นว่าเราอ่ะมาครั้งแรกใช่ไหม แล้วเขาก็หุยมีแต่เรื่องแบบ ตื่นเต้นน่ะ วันนี้ตื่นเต้นทุกอย่าง
รถกันแล้ว
แป๊บนึงนะ
แต่ก็ฟรีตอนนี้
คือเขาอ่ะ
ชั้นล่างสุด
เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับเป็นผู้จัดการสถานีอ่ะเขาเห็นว่าเป็นรถไฟรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมเขาก็เลยขอชื่อนามสกุลแล้วก็เลขท้าย4ตัวของพาสปอร์ตเราเพื่อทำใบนี้มาให้ free travel เพราะว่ามันเป็นรอบสุดท้าย แล้วเขาบอกเนี่ยใช้ได้ครั้งเดียวนะนี่เราอ่ะอยู่วูดแลนด์นะแล้วเขาให้เรานั่ง
แล้วเขาบอกว่ามา change ตรง
มาถึงนี่
ถ้าจะไปไชน่าทาวน์ต้อง change
นี่ไง NE 3เนี่ยเห็นปะ
มา
แล้วก็
ใช่ไหมเนี่ย
ลงทีนี้ NE 3มันก็ยังไม่ถึงบะเบียงอ๋องั้นเราก็ลงแม็กเวลเลย
ลงไม่ต้องลง
And platform B will be the last train service to Gardens by the Bay.
แล้วจะไปหาอะไรกินต่อ
ไม่มึง search Google ดู
อ๋อนี่มาสถานีแรกเลยนี่หว่า โอเค